เฮ้ยสิทำอะไร
ไม่ทำไรอะนอนอยู่ว่าไง
ไม่มีอะไรจะโทรมาชวนว่า ไปโอซาก้า
โอซาก้าจริงปะเนี่ยโอซาก้าที่ไหน
โอซาก้าไงญี่ปุ่นดิ
หลอกกูปะเนี่ย
ว่างเนี่ยกูเพิ่งว่างเนี่ยไปเช็คมาดิ ที่หน้า
เออเจอกัน เรามาอยู่ทำไมตรงนี้วะ
โอซาก้าค่าตั๋วแพงไป
สำหรับการแต่งตัวเดินป่าหรือว่าปีนเขานะฮะรู้สึกเหมือน Attack of Titan นิดนึง เลยเจอกัน
เบรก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  พี่มาเท่มาก ขากูสั่นหมดแล้วเนี่ย ตอนนี้เราอยู่นี่ฮะ น้ำตก ไหนมึงบอกโอซาก้าโอซาก้าไม่ใช่เลยไปต่อเดี๋ยวเขารอ
ไม่เบรกไม่เบรกมา
ไม่ต้องเบรกไม่ต้องเบรก มาเบรกไป
เจอกัน
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ3 โมงกว่าครับเดินทางกันมา1 วันเต็มๆนะครับ
ประโยชน์ของรองเท้าบูทนะครับนอกจากที่เราเอาไว้ใส่การฆ่าสัตว์เลื้อยคลานต่างๆนะฮะจะเอาไว้เลี้ยงปลาได้นะตอนนี้ไม่ว่าเป็นปลาทองปลาดุกปลาช่อนเลยเลี้ยงได้หมดทุกอย่างเลย ดีมากรองเท้าบูทเนี่ย
อะไรสิ อะไรนะ อ้อนวอนก่อนเร็ว
เปิดประตูให้หน่อยครับ
ไม่เอาอ่ะ
ผมอยากออกแล้วครับ
เข้าไปแล้วทำไมออกไม่ได้ครับ
ประตูมันล็อกครับ
เอ้ยมันล็อกได้ยังไงครับ
เปิดประตูให้กูหน่อย
โหยหาความรักความเมตตา
ทั่ว คือให้เด็กมันดูครับ อร่อยมาก พอแล้ว คือแบบนอนในแค่นี้ก็แบบพักผ่อนแล้วนอนไปเลยแล้วเชี่ยต้องผ่อนคลายไม่เชื่อคุณมานอนดินอนได้แล้วผม
โอ้ย ตอนนั้นเขาอีกครึ่งชั่วโมงอ่ะ
โทรไปคอนเสิร์ตเขาได้ไหม
ทุกคนครับมาถึงวันที่2เราก็พร้อมออกเดินทางแล้วนะครับเขาบอกว่าจะพาไปเล่นน้ำตกแล้วก็
ใส่ขายาวมาเต็มเลย
<laughs> ไปดูกันว่าจะเจออะไรบ้าง ตอนนี้เรากำลังเดินลงเพื่อที่จะไปตรงลำธารน้ำตกนะครับเสื้อเนี้ยเกะกะเกะกะไม่เอามาก็ไม่ได้ฝนตกก็คุมกล้องนะไม่ได้คุมตัวเองหรอก
หินพวกนี้ครับผมเป็นหินที่ทางทีมงานยกมาแล้วก็มาตั้งเพื่อให้พวกเราขึ้นกันจริงๆแล้วมันเป็นทางเรียบๆเลยแต่ว่าอยากให้พวกเราลำบากก็เลยยกหินกันมาเพื่อเอามาเป็นทางหินนะครับผม
ครับ ทีมงานชื่ออะไรวะจ้างตลอดชีวิตได้ปะถ้าจะทำขนาดนี้ สวยมากน่ารักมาก การเริ่มต้นวันนี้ครับผมสลิงตัวนี้เป็นสลิงตัวแรกนะครับเราจะไปเล่นน้ำตกและทานมื้อเที่ยงกันนะครับวันนี้โอ้โหเก่งนะฮะเดี๋ยวนี้เก่งนะครับสี่
โอเคนะผม
<laughs> ไม่ถึงครับ <laughs> ตายแล้ว <laughs> มือ
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ฉันเจอหมีตัวใหญ่ ฉันถามมันว่าจะไปไหน หมีก็ตอบจะไปโอซาก้า แล้วฉันก็โดนเจ้าหมีหลอกมา
ไม่บอกกู เล่นจนได้เรื่อง เลือดออกเลย เข้าใจครับ ว่า โดนหลอกเป็นยังไงครับ
ใครหลอกครับ
พี่เขา
คนนี้เองนะฮะ
แป๊บเดียวถึง
ถึงไหนวะ
ครึ่งทางขานี่สั่นปับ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 แป๊บเดียวครับ แล้วเราก็ถึงจุดที่สูงที่สุดของ วันนี้ครับผมหายใจลำบากมากครับ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
สายเหี้ยครับคอกูเต็มเลยทั้งก้อนทั้งเหี้ยทำไมเยอะ
เดี๋ยว
มึงหายใจแรงทำไม
เราขึ้นมาถึงบนภูเขาไงหายใจลำบาก
ทำไมถึงได้หายใจลำบากครับมันสูงเหรอ
เปล่าชุดนี้นี่แหละ
ไอ้ตัดมุกกู ตอนนี้ครับก็สงสัยนะครับว่า ทำไมตรงนี้นะครับไม่ได้ว่าเหนื่อยหรืออะไรแต่ว่า ต้องไปบนนั้นครับ บนนั้น
ใช่แล้วครับบอลนั้นครับ อะไรอ่ะ
อ้าวถ่ายรูปเหรอ ไม่ใช่วิดีโอเหรอ ผมว่าผมจะเลิกแล้วครับเลิกคบกับมันเนี่ย
ตอนนี้ทุกอย่างทำตัวให้แบนที่สุดเพราะว่ามองลงไปครับ
มือสั่น
ยังไงอะจะมาอีกไหม
จะมาทำมะเขือเลยวะ
เขาบอกให้ยิ้มหน่อย
ยิ้มแห้ง อยู่บนเมฆครับข้างๆเรานี่ไม่ใช่ควันไม่ได้มีใครก่อกองไฟเป็นก้อนเมฆครับ
นี่เราตายแล้วเหรอวะ
ยังครับแต่เกือบถึงสวรรค์แล้วอีกนิดเดียวคลิปนี้ผมจะฝากถึงทุกท่านที่มีคนรักไม่ว่าจะเป็น
พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายแฟน
ถ้าคุณหวังดีและคุณรักเขาจริงๆบอกเขาว่าอย่ามา เขาจะมายังไงเขาอยากมาแค่ไหนห้ามเขาว่าอย่ามา
มึงก็พูดเกินไปอย่ามาคนเดียว
เพราะจะลำบากคนเดียว
มาคนเดียวไม่รอด
ไม่รอด
สุดยอดจริงๆว่ะกูชอบมากเลย feel แบบนี้นี่เราก็นั่งรอทีมที่กำลังค่อยๆไต่กันขึ้นมาเดี๋ยวเราจะไปต่อทางก็จะง่ายขึ้นไม่รู้ว่าโกหกหรือเปล่านะเดี๋ยวมาเล่าตอนนี้นะฮะ เราก็เดินทะลุออกมาจากป่าออกมาในทุ่งที่โล่งแล้วนะครับพี่ทีบอกว่าเราอยู่สูงประมาณ 1,400 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับตอนนี้อากาศดีมากครับดีมากที่ฝนไม่ตกดีมากที่แดดไม่ออกดีมากที่เราขึ้นมาไหวนะครับผม สุดยอด สวยมากครับ
อันนี้เป็นเอฟเฟกต์เหรอครับ
ครับผมพอดีว่าสัตว์รักสัตว์หลงอยากติดกลับบ้านมาด้วยครับเราจำเป็นต้องดึงออก เป็นไงสนุกป่ะ เฮ้ยทำไมทำหน้าอย่างเงี้ย
โอซาก้านะทริปหน้าไปไหนอะ
โตเกียวแล้วกัน
ขนมโตเกียวที่มึง ไม่เชื่อมัน